ทางขึ้นไปวัดป่าศรีโพธิญาณ เขื่อนลำพะเพิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นทางขึ้นลาดชันนะพี่น้องเด้อขึ้นทั้งขึ้นทั้งลง ขึ้นก็ชันลงก็ลาดลงนะครับพี่น้อง ผู้ใดไปก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเป็นทางขึ้นทางลงลาดชันนิดนึง และก็ถนนแคบนะครับ ครับพี่น้องเชิญชวนพี่เชิญน้องเชิญชวนพี่น้องมากราบมาไหว้พระหลวงพ่อทันใจที่ วัดป่าศรีโพธิญาณนะครับเขื่อนลำพะเพิงปักธงชัยนครราชสีมาครับ ฝากพี่น้องติดตามไปเรื่อยนะพี่น้องเด้อ ดูภายใน บริเวณวัดนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ
จ้า จบกันแล้ว
พ่อเราต้องเอาธูปจุดให้มาจุดใช่ไหมเอาน้ำมาไว้ตรงกลาง ไม่เอาเอาไปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ตอบให้หน่อย เอาพระอยู่ตรงกลางใช่
มาก็ไหว้หลวงพ่อทันใจเรียบร้อยแล้วครับ มาขอโชคขอลาภขอพร
เอาน้ำมาถวายจ้า
เอาน้ำมาถวายหลวงพ่อทันใจแล้วก็ขอโชคขอหน้าที่การงานนะครับ
ชีวิต ซุ่มซ่ำซุ่มเย็น
ผู้ใดขอโชคขอลาภสวด16จบผู้ใดขอการงานหน้าที่งานสวด18จบนะครับเด้อ เมื่อกี้ผมสวดไปยังนับไปจบปู <laughs> แต่นับ16จบนะครับ
มาตั้งไว้อยู่ตรงกลางนี่ตั้งขึ้น
ตรงนี้คือ พระพุทธศรีโพธิญาณนะครับ กลายเป็นวัดป่าสัมโพธิญาณนะครับ ของหลวงปู่ชามาสร้างนะครับนี่ หลวงปู่ชารูปหลวงปู่ชาด้วยครับ นี่หลวงปู่เลยเนาะขออนุญาตนะครับได้จำนะหลวงปู่บ่ได้ หลวงปู่ชาหลวงปู่เสานั่นนี่หลวงปู่เสาหรือว่าครับนี่ หลวงปู่เสานั่นหลวงปู่ชาแล้วครับ จำไม่ได้ก็ขอโทษอภัยนะพี่น้องได้เพราะมันเป็นรูปปั้นครับรูปจำลองครับ ตอนนี้ก็จุดธูป จุดเทียนธูป ไหว้องค์หลวงพ่อเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องมาอยู่ บริเวณด้านหน้านะครับด้านนี้ที่เป็นประตู เป็นพญานาคนะครับ บันไดขึ้นสวรรค์นะครับ ขึ้นมาจากข้างล่างที่เป็นบันได ขึ้นสวรรค์บันไดสวรรค์ <laughs> พี่น้องเด้อ เลยมากกับแวะมากราบมาไหว้ครับวัด โพธิ วัดป่า โพธิญาณนะครับอยู่ที่เขื่อนลำพะเพิงอำเภอปักธงชัยนะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็ ไหว้ พระพุทธศรีโพธิญาณเรียบร้อยแล้วครับแต่ที่ขออนุญาตเดินทางกลับกันนะพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องชมบรรยากาศบนสันเขื่อนนิดนึงนะครับพี่น้อง จะได้รู้ว่าสันเขื่อนสวยงามขนาดไหนครับ นี่คือบริเวณภายใน วัดป่า ศรีโพธิญาณนะครับ วัดป่าโพธิญาณนะครับตรงถึงเวลา ไปผ่านพระมากับมากราบมาไหว้เลยนะครับเด้อ วัดป่าศรีโพธิญาณอำเภอ อยู่เขื่อนลำพะเพิงนะครับ อำเภอ ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะพี่น้องเด้อ
สีตะโตสะพัง
อ๋อ ตรงนี้เป็นเขื่อน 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 ข้างหลังนี่คือเขื่อน เขื่อนลำพะเพิง นี่นั่นนี่เป็นเขื่อนลำพะเพิงนะพี่น้อง เป็นเขื่อนลำพะเพิง ตัวนี้จะเป็นกุฏิพระอาจารย์นี่ พระอาจารย์
เราลงไปไม่ได้หรอก แต่เราดูว่ามันคืออะไร
ลงไปไม่ได้ ตรงนี้คือกุฏินะครับ ตรงนี้คือกุฏิ ตรงนี้คือเขื่อนลำพะเพิงนะครับ คือเขาลูกนี้ที่เป็นเขาของเขื่อนลำพะเพิงนะพี่น้อง ด้านหน้าเห็นไหม เขื่อนลำพะเพิงพี่น้อง
ไก่หรือเปล่า ไก่ฟ้า
เสียงไก่ เสียงกระรอก
เสียงไก่ฟ้าค่ะ
ส่งไปให้แล้ว เฮ็ดเอาตัว ส่งไปแล้ว ส่งไปให้หมดทุกอย่างแล้ว กำลังไป เดินทางกลับไปพี่น้องเด้อ เราไปถ่ายสันเขื่อนสวยๆ ให้ดูก่อนนะครับ
เราไปอยู่ตรงสะพาน ไปแล้วกลับมาตรงนี้ มันก็สวย แต่น้ำไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่ามันไม่ฝนไม่ตกใช่ไหมลูก